มาอีกเท่าไหร่มาอีกสี่ร้อยยี่สิบ สวยๆมาอีกห้าหมื่นโอ้โหแตกแสนครับพี่น้องโอ้โหหลักแสนนะครับ bet สองร้อยแตกมาหลักแสนนะครับเป็นไงกันบ้างนะฮะ สำหรับสาวถ้ำนะครับ bet สองร้อยแตก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ อ่ะ สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ มาพบกับสาวถ้ำนะฮะ เออ นะครับ วันนี้พกทุนมาแค่หลักร้อยนะครับ วันนี้พกทุนมาแค่หลักร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเล่นสาวถ้ำให้ดูนะ เออ นี่ทุนของเรานะครับที่เราพกมานะครับ ขออนุญาต bet ละสามบาทเลยแล้วกันนะฮะไป อ่ะ ไปหมุนแรกนะครับ หมุนไปชิโอ้โหมาแล้วครับหนึ่งบาท นะฮะ โอ้โหยังนะฮะ หมุนต่อ ไปอีกหนึ่งบาทนะฮะ มาเรื่อยๆครับ จังหวะนี้นะ โอ้โหมาอีกศูนย์จุดหก มาเลยครับ เดี๋ยวรู้นะครับ bet ละสามบาทของเรานะครับ ทุนหลักร้อยนะฮะ ทุนหลักร้อยเดี๋ยวเราจะปั้นไปเรื่อยๆเลยแล้วกันขอแม่งถึงหนึ่งหมื่นนะวันนี้นะ โอ้โหมาอีกแล้วนะครับหนึ่งบาท มาดูดิวันนี้สาวถ้ำจะเกลือหรือเปล่านะฮะ เออโอ้โหมาอีกหนึ่งบาทนะฮะสวยๆสวยๆนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ bet ละสามบาทของเราอุ้ยยี่สิบเจ็ดบาทเลยนะ เมื่อกี้นะครับมาอีกเจ็ดบาท มาอีกเจ็ดบาทมาอีกสิบสี่สิบสามบาทโอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดบาทแล้วฮะตอนนี้ มาเลยครับ bet ละสามบาทของเรานะฮะเป็นยังไงนะฮะ เงินรางวัลก้อนโตนะครับเจ็ดสิบเจ็ดบาท โอ้โหมาแล้วนะครับมาอีกสองบาท โอ้โหมาแล้วนะครับขออนุญาตปรับ bet ขึ้นเลยแล้วกันนะครับเป็น bet ละห้าบาทนะฮะ ขออนุญาตปรับ bet ขึ้นเลยแล้วกันโอ้โหยี่สิบสองบาทปรับ bet มา ปรับ bet มาแตกเลยนะฮะ แตกอีกหรือเปล่าโอ้โหสี่ มาแล้วฮะมาแล้วฮะ มาแล้วฮะ Q โอ้โห Q ภาษาอังกฤษผสมผสานกันไปนะฮะ K มาต่อ โอ้โหแปดร้อย สองพันห้าร้อยฮะจังหวะนี้ มาอีกเท่าไหร่ไม่ยี่สิบสี่โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตมาเลยนะฮะจังหวะนี้นะ bet ละห้าบาทของเรานะฮะ bet ละห้าบาทของเรานะครับเงินรางวัล super mega นะครับ สองพันหกร้อย นะฮะขออนุญาตปรับ bet เลยละกันนะครับเป็น bet ละสามสิบบาทนะฮะมาถ้าได้นี่ครับนี่คือการเล่นนะครับค่อยๆไล่ระดับกันไปนะพี่น้องนะเออค่อยๆไล่ระดับกันไปนะครับเริ่มตั้งแต่ bet ละสามบาทนะครับไล่มาห้าบาทแล้วก็มาสามสิบนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเออดูกันไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะผมบอกเลยนะครับไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนโอ้โหสิบเก้าบาท มา มา หมุนแล้วก็หมุนไปนะครับโอ้โหขอ scatter เข้ามาสักทีหน่อยนะเออขอ scatter เข้ามาสักทีหน่อยนะ มาอีกเท่าไหร่มาอีกหกบาท มา มามาเรื่อยๆครับตอนนี้มาเรื่อยๆโอ้โห scatter เข้าหรือเปล่า scatter เข้าหรือเปล่าเรียบร้อยครับ scatter เข้าเรียบร้อยฮะห้าตัวหรือเปล่าห้าตัวหรือเปล่าโอ้โหเลขสิบคูณสิบมา มา ขออีกตัวหนึ่ง scatter มา มาอีกฮะจังหวะนี้ขออีกตัวหนึ่ง โอ้โห scatter ห้าตัวครับพี่น้อง scatter ห้าตัวครับจังหวะนี้นะครับ free spin สิบสองหมุนนะฮะ หมุนฟรีสิบสองหมุนนะฮะจังหวะนี้นะเออเดี๋ยวขอทำการเริ่มหมุนไปเลยละกันนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหหมุนแรกโอ้โหสิบห้าบาทสามสิบบาทฮะคูณไป โอ้โหสามร้อยสิบสองบาทตอนนี้คูณหกแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่คูณหกนะครับมาอะไรแตกก็ได้นะครับตอนนี้อะไรแตกก็ได้นะครับเพราะตัวคูณเราเริ่มมาแล้วนะฮะ เออเพราะตัวคูณเราเริ่มมาแล้วนะฮะ จังหวะนี้นะครับโอ้โหไม่สิบแปดร้อยแปดบาทครับมาแล้ว มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆนะฮะจังหวะนี้นะ เออมากันเรื่อยๆนี่ครับสวัสดีด้วยโอ้โหมาห้าร้อยยี่สิบแปดบาทมามาอีกเก้าสิบบาทโอ้โหอย่างนี้แตกเยอะแน่นอนมาอีกสองพันสาม มาแล้วครับมาแล้วฮะมาอีกหนึ่งพันสองนะครับ มาแล้วฮะโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตนะครับเข้าเป็นที่เรียบร้อย เงินรางวัลก้อนโตเข้าเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับหมุนต่อ หมุนต่อแล้วมีอีกสองร้อยแปดสิบแปดดูที่กัน ดูกันที่เงินรวมนะครับตอนนี้ยอดไปที่ ห้าพันสองร้อย แล้วนะครับ ยอดไปที่ ห้าพันสองร้อย scatter เข้าอีกหรือเปล่าฟรีในฟรีไหมฟรีในฟรีไหมเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าฟรีในฟรีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าฟรีในฟรีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูว่าฟรีในฟรีหรือเปล่าโอ้โหยังไม่ใช่นะฮะ ยังไม่ใช่ฟรีในฟรีนะฮะโอ้โหพลาดไปนิดเดียวเออเดี๋ยวดูกันนะครับยอดรวมเราได้เท่าไหร่เดี๋ยวดูกัน นะฮะยอดรวมได้ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูกันนะพี่น้อง ยอดรวมได้มาเท่าไหร่ตอนนี้เงินเรามีอยู่ แปดพัน แล้วนะครับทุนจาก สามพัน บาทขออนุญาตปรับ bet เลยแล้วกันนะครับขออนุญาตปรับ bet เป็น bet ละยี่สิบบาทนะครับลองปรับลงมาดูบ้างนะครับ bet ละสามสิบอาจจะไม่ดีเท่ายี่สิบนะแต่เมื่อกี้ bet สามสิบก็แตกมา ห้าพัน กว่าบาทแล้วนะครับก็ค่อนข้างดีนะฮะ เออสำหรับใครที่อยากเอาแนวทางผมนะครับลองใช้ลองเล่นกันดูนะครับ เออลองเข้ามาเล่นกันดูได้สำหรับสาวถ้ำนะฮะ เออลองเอาวิธีผมเข้าไปเล่นกันดูโอ้โหมาสี่พันสามครับพี่น้อง มาสี่พันสามนะครับ bet ละยี่สิบบาทเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาสี่พันสามนะจ๊ะ เออนะจ๊ะนะจ๊ะเออมาอีกสี่บาท มาอีกสี่บาทโอ้โหตอนนี้มาเรื่อยๆครับแตกกันรัวๆนะครับสำหรับสาวถ้ำของเรานะฮะ แตกกันรัวๆนะครับสำหรับสาวถ้ำของเรามาแล้ว หมุนหมุน combo ไปสี่สิบหก combo อีกไหมโอ้โหยังยังนะฮะ ยังนะฮะมาอีกยี่สิบหก มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ ปึ๊บมาอีกแปด มาอีกแปดมาเท่าไหร่ combo ไหมโอ้โหอีกแปดครับยังตอนนี้เงินรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วนะครับตอนนี้เงินรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างทุนตั้งแต่สามร้อยบาทนะครับสำหรับใครที่ดูตั้งแต่ต้นไลฟ์นะฮะ ต้นคลิปนะครับเป็นไงมาอีกสี่สิบสองบาทนะครับคูณไปมาอีกห้าพัน หนึ่งหมื่นนะครับโอ้โห แตกหนึ่งหมื่นพี่น้อง โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตนะครับ bet ยี่สิบบาทของเราแตกมา หนึ่งหมื่น นะฮะ bet ยี่สิบบาทของเราแตกมา หนึ่งหมื่น นะครับเป็นยังไงกันบ้าง เออเป็นยังไงนี่ครับ bet ยี่สิบบาทตอนนี้เงินรวมอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน แล้วนะฮะมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท มากันเรื่อยๆครับจังหวะนี้ผมบอกเลยว่ามากันเรื่อยๆนะฮะ มามาอีกเท่าไหร่มาอีกสิบหก มาอีกหกบาทโอ้โหสวยๆแจ่มๆอ่ะมาอีกเจ็ดสิบสอง โอ้โหมามาอีกสิบสองครับจังหวะนี้นะฮะบอกแล้วนะครับเอาวิธีผมไปเล่นดูกันก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากลองไปเล่นดูนะฮะ เออใครที่เล่นแล้วมีแต่เสียกับเสียนะครับลองเอาวิธีนี้ไปเล่นกันดูนะพี่นะลองเอาวิธีนี้ไปเล่นกันดูนะครับผมบอกเลยนะฮะไม่เสียแน่นอนนะฮะค่อยๆไล่ bet ไปทีละนิดทีละนิดนะฮะเออ ค่อยๆไล่ bet ไปทีละนิดทีละนิดโอ้โห scatter มาอีกหนึ่งตัวได้ไหมขออีกหนึ่งตัวได้ไหมฮะ ขออีกหนึ่งตัวได้ไหม หนึ่งตัวโอ้โหยังไม่มานะฮะ ยังไม่มานะฮะอีกตัวเดียวตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายมาให้ได้หรือเปล่า ตัวสุดขออนุญาตปรับ bet เลยแล้วกันนะครับเป็น bet ละ สองร้อยบาทเลยแล้วกันนะครับมาเพราะยังไงทุนเราก็ได้มาเยอะแล้วนะครับขออนุญาตปรับ bet ขึ้นเลยแล้วกันนะฮะโอ้โหหมุนตาแรกแตกมาหนึ่งร้อย หมุนตาแรกแตกมาหนึ่งร้อยฮะจังหวะนี้มาอีกสองร้อยบาท มาอีกสองร้อยบาทนะครับจังหวะเมื่อกี้ เออมา มาอีกแปดสิบบาทสวยๆครับ มาอีกสี่ร้อยแปดสิบ เออมาอีกสี่ร้อยแปดสิบครับพี่น้อง มากันเรื่อยๆนะครับโอ้โหสี่ร้อยสวยๆครับสวยๆนะฮะ มาอีกเท่าไหร่มาอีกสี่ร้อยยี่สิบ สวยๆ มาอีกห้าหมื่นโอ้โหแตกแสนครับพี่น้องโอ้โหหลักแสนนะครับ bet สองร้อยแตกมาหลักแสนนะครับเป็นไงกันบ้างนะฮะ สำหรับสาวถ้ำนะครับ bet สองร้อยแตกมาหลักแสนนะครับผมบอกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเอาวิธีผมไปเล่นกันดูนะครับค่อยไล่ระดับไล่ bet ไปทีละนิดทีละนิดนะครับเออใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับเป็นยังไงทุนสามร้อยบาทตอนนี้เงินรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น แล้วนะฮะ เออใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ช่องทางเราไว้ด้วยนะเออ กด subscribe ให้ช่องทางอย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเออหลังจากนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ